ต่อมานะครับในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะทำการสอนวิธีการแทรกสารบัญตารางลงมานะครับ จากวิดีโอก่อนเนี่ยเราทำการแทรกสารบัญภาพไปแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะทำการแทรกสารบัญตาราง ซึ่งวิธีการทำนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับเราต้องทำการแทรกป้ายชื่อนะครับ ตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการแทรกนะครับ ก็กดที่เมนูแทรก การอ้างอิง แล้วก็เลือกที่คำอธิบายเฉพาะเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็มาสร้างป้ายชื่อใหม่ หรือเลือกป้ายชื่อที่มีอยู่นะครับ ตรงนี้ผมเลือกป้ายชื่อตารางที่ แล้วก็เพียงแค่คลิกที่ตกลงนะครับ แค่นี้ก็จะมี ป้ายชื่อที่เป็นที่ชื่อว่าตารางที่1ตารางที่ แล้วก็ ปรากฏขึ้นมาอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เราก็พิมพ์นะครับ ข้อมูลของตารางลงไปนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะทำการสร้าง สารบัญตารางลงไปนะครับ ซึ่งวิธีการสร้างสารบัญตารางกับสารบัญภาพประกอบที่ภาพประกอบตรงนี้ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ วิธีการทำก็คือกดที่เมนูแทรก การอ้างอิงนะครับ และเลือกที่ดัชนีและตารางนะครับ จากนั้นเราก็เลือกแท็บสารบัญภาพ นะครับ เมื่อกี้นะครับในขั้นตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเราเลือกที่ภาพประกอบนะครับ แต่ตรงนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นตารางที่ นะครับ แล้วก็กดที่ตกลงนะครับ แค่นี้สารบัญตารางก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ลบตัวนี้ทิ้งไว้ก่อน นะครับ ทีนี้นะครับเราลองมา แทรกสารบัญตารางนะครับ วิธีการนะครับก็คือกดที่เมนูแทรกนะครับ เลือกที่การอ้างอิงนะครับ แล้วเลือกที่ดัชนีและตารางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือกนะครับตรงแท็บสารบัญภาพ แต่มาเลือกป้ายชื่อคำอธิบายเฉพาะเป็นตารางที่นะครับ แล้วกดที่ตกลง นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับข้อมูลสารบัญตารางนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาในเอกสารของเรานะครับ แค่นี้ก็เป็นวิธีการสร้างสารบัญตารางนะครับ ง่ายๆนะครับ